เลย เชี่ย สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการท่องเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาค้ออยู่นะครับ บรรยากาศดีมากเลย อาจจะไม่มีทะเลหมอกแถวๆนี้แต่ว่า บรรยากาศก็ดีอยู่ดี ลองดูนะครับ จากที่ได้เดินทางมา 7 วันเต็มๆ วันนี้เป็นวันที่ 7 แล้ว ผมว่า ได้เยอะมากเลย แต่ว่าไอ้ที่ถูกใจสุดๆคือทะเลหมอกที่ดอยอินทนนท์ เพราะที่นั่น เวลาเราเจอเนี่ย มันรู้สึกแบบ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อน แล้วมันสวยมาก แล้วแบบ มันสวยแบบ ไม่รู้จะพูดไงแต่ว่า ถ้าใคร ยังไม่เคยไปอยากให้ลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง มองในภาพหรือวิดีโอ มันก็ยังไม่ได้แบบ มันก็ยังไม่ได้แบบ สัมผัสด้วยตัวเองแบบเนี้ย เสียงนก ลม แสงแดด คนละฟีลกับที่ดูวิดีโอแน่นอน เดี๋ยววันนี้ก็คงตีรถยาวไป ถ้ายังไงก็คง เพื่อนๆก็คงเจอกับผมได้อีกในเที่ยวครั้งหน้า ว่าจะพาไปไหนต่อก็คอยติดตามกด Subscribe กันไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวทีนี้ จะพาแบบ จะพยายามหา สถานที่ท่องเที่ยวที่มัน ส่วนตัวกว่านี้ จริงๆที่มานี่ก็ส่วนตัว ใช้ได้เลย เพราะว่าเรามาในช่วง low season คือไม่ค่อยมีคน แล้วอากาศก็ดี ผมว่าการท่องเที่ยวแบบเนี้ยผมชอบแบบนี้มากกว่าที่เป็นแบบว่า ไม่ต้องแย่งกันเที่ยว ไม่ต้องแย่งถนน ไม่ต้องแย่ง ทางเดิน ไม่ต้องแย่งบ้านรีสอร์ท มันเป็นอะไรที่แบบ สดชื่นแล้วก็เหมาะกับการท่องเที่ยวกับธรรมชาติ ถ้ายังไง รอดูทริปหน้าของผม ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหน แต่ผมก็จะหาพยายามแบบส่วนตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมาดู โดรน ขึ้นโดรนกันดีกว่า ของเฮียแจ้ง ไปชมกันเลย เดี๋ยววันนี้มีภารกิจให้เฮียแจ้งทำนะครับ เฮียแจ้งครับ เดี๋ยวบินจากตรงนี้นะ
ครับ
นะปัดเลยแล้วขึ้นไปตรงนั้นนะ
ไปไหนอ่ะ
นั่นนะผ่านช่องนั้นนะ
อ๋อจับตา
สักครู่นะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปรอก่อน <laughs> โอ้ย ไอ้บินมาดิ ไม่ได้ลื่น มันจะชน ไอ้แจ้งมันบังคับมาชนตรงนี้เลย
มันส่งตา
เกือบหลบไม่ทันละ เอามาอีกทีหนึ่งภารกิจ ไอ้ทางนี้จะเห็นโดรนมาวะเนี่ย
และเลยไม่เห็นพี่เอกล้ม ต้องพี่เอกเลยอะเมื่อกี้เนี้ย
หลบไม่ทัน เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย
ภารกิจคือลอดตีลังกามาลงเวทีปั๊บ
ไม่พังก็ไม่เลิกครับงานนี้ดูแล้ว
เอาขึ้นมา
ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับ ร้านกาแฟเขาค้อ เขาค้อกาแฟสด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
น้ำปลาช่อนเลย
คาปูชิโน่เย็น
เพราะว่ามันอร่อยเราก็เลยสั่งมา หลายแก้วหน่อย7 แก้วทั้งหมด
นั่งเลยเธอเราจะถ่ายรูปเธอ
ทุกคนกำลังสนุกกับการถ่ายรูป ที่นี่อยู่ เพราะว่าบรรยากาศมันก็น่าถ่ายมาก มุมก็ถ่ายเยอะ ยังไงเดี๋ยวลองกาแฟก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
โอ้นี่โคตรสดอ่ะ
ไม่เรียกว่าแบบว่า
โอ้เข้มข้น
อากาศมันดีนะ
เป็นไงบ้าง
สุดยอด
สุดยอด รู้สึกว่า ทะลักปะ
ตาค้างเลย
อร่อยกับเพื่อนนะของเอกไม่อร่อย
จริงเหรอ
เออลองชิมของพี่แกงอ่ะ
เดี๋ยวบอกนายกินไปแล้ว
เออนายชิมหมดเลยทุกแก้ว
ดูกินเลย
ก็ดูดูไหนอร่อยกับเพื่อนเด้
สนุกอ่ะ
พี่รัฐเรียกแหววขึ้นมานี่นะ
อ่ะภาพเป็นไงวะ
ให้แหววมากินกาแฟก่อนนะละลายหมด
ไม่ต่างกัน
จาง
เป๊ะ
เวลาไปดูมันจะต่างกัน
ไปที่ดีๆไม่ดีกว่านะ
ที่ดีๆ พี่เอกอย่างนี้เหรอ อ้าว เป็นคนบ้าเลยเล่นก่อน
เฮ้ยเอามามั่งให้พี่หมุนมั่ง พี่ขอ แสบตาชิบหาย
เขาให้แตงหมุนบ้าง หมุนเยอะ
ไป
<laughs> กี่รอบ
หลายๆรอบอะเอาแบบ
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เรา จะมาสัมภาษณ์ที่อร่อยไหมคะ
เปิดเรื่องเนี่ย
เปิดแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้
แม่ล่าง
สุดยอดอร่อย
สุดยอด ใหญ่
เฮ้ย ไหนลอตเตอรี่อ่ะ
ลอตเตอรี่มีไหม ซื้อมา80 80แถมไข่
เดี๋ยวไปกันต่อ แวะไปเรื่อยๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย